เออ นี่ อู้ ดูสภาพ ดูสภาพเฮาคือบ่เป็นตา <laughs> มันตื่นเหมือนเฮาตื่นแต่นอนใหม่ๆเนาะมันเป็นจั่งใดเนาะ มีผมแน่เลยนึง ให้มีทรงมีเซ็งนำเพิ่นแหน่ <laughs> จัดจัดทรงนี้ของน้ำ อ๋อเจ้าเออนั่งสิเข้าห้องน้ำบ่น่ะ เออไปเข้าห้องน้ำก่อนไปซะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวสกอยเนาะตอนนี้กำลังเวลา หกโมงครึ่งสิบเจ็ดโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวสกอยพากันมาแวะ ไอ้แวะปั๊มเนาะบัดพี่เรามาซื้อกาแฟ พี่เรามาซื้อกาแฟนี่ เออสภาพมันก็ตื่นแต่นอนตื่นแต่นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาบ่เป็นตาเอา แวะเข้าห้องน้ำ แล้วก็สิซื้อเป๊ปซี่นำพ่อแม่พี่น้องซื้อเป๊ปซี่ไปให้ปีใหม่ <laughs> ซื้อเป๊ปซี่ไปให้ปีใหม่ขาย <laughs> พี่นุ่นไปเข้าห้องน้ำเนาะพาหลานไปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวรอพี่ก่อน เอาเป๊ปซี่เพราะว่าโค้กเราเอาแล้วเรามีแล้ว เอาสิมาซื้อ เป๊ปซี่นะ พี่ซื้ออยู่ร้านนี้บ่ ร้านนี้บ่ที่พี่ไปตอนนั้นกะ
ได้ซื้อแบบสี
นี่เป๊ปซี่
ลูกค้ารับอะไร แท็กซี่ แท็กซี่ แพ็คหนึ่ง อ๋อห้าห้า ใช่ พี่จะเอาแพ็คหนึ่งแพ็คแพ็คเหลือแบบซื้อ อ๋อลูกค้า ได้ แล้วต้องฉีกไง เอาแต่เป๊ปซี่นะ จ้ะ
เหมือนจะอืดท้องแล้วเนาะ เพราะพี่ยาดมยามองเยอะแยะ แพ็คใหญ่เลย
ชำระทรูมันนี่ได้ปะ
ได้ อุ้ยไม่รับทรูมันนี่ค่ะ
อ๋อโอเคเอาเอาตังค์มาปะ
เอามา เอามาเยอะนี่
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
เป็นพันนะ
แบงค์พันอันนี้อยู่ในกระเป๋าเอาแบงค์ร้อยไหม
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
อีหยังนะ แพ็คหนึ่งค่ะว่าพี่
สองร้อยบาท
แพ็คหนึ่งค่ะว่าหนึ่งดอยเอาเร็ว โอ้ยพี่น้องเป็นไปได้ยังไง
ที่หกบาท
เป๊ปซี่แพ็คใหญ่หนึ่งหนึ่งดอยแปดสิบบาทมาถึงสองดอย แล้วเอาไปเซอร์ไพรส์ปีใหม่เนี่ยรู้ไหมว่าค่าซื้อมาเท่าไหร่ <laughs> อ้าวพี่ปกติขันห้าบอแดกซื้อนี่เท่าไหร่พี่ จักบาทนัวแพงไหนนี่โมเดลถูกๆได้นี่ อ่ะเอาไต่เอาใส่ไต่บางคานะ ปะ ไปห้องน้ำ เอาไหมคะฝั่งนี้ อ๋อเขาทำความสะอาดเออดื้อ ได้แล้วไม่ได้นอกกาแฟฮะพี่หนุนยังรอเอาอยู่ เดี๋ยวแล้วดาเสื้อไหนมีแห้งหรอปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องสแตมได้กลับไหมรอบนี้
รอบนี้
หรือว่ากลับพ่อแม่
กลับพ่อแม่
อ่าเพราะว่าน้องสแตม ร้านละร้านซาสกอยกลับพร้อมกันกับซาสกอยมงรอบก่อนเนาะมารอบนี้กลับอีกว่ากลับบ้านได้ดอกแห่ของพี่น้อง เหมือนรอบนี้น้องน้ำตาลได้กลับ รอบก่อนเข้าโรงเรียนเนาะไม่ได้ไปนะมีแต่น้องสแตม รอบนี้หยุดพักพักอันนี้ปิดเทอมใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ
ใครให้สีส้มๆเนี่ย
อันนี้มาแล้วน้ำ
ของใครสีส้มๆเนี่ย
ของข่อยกับน้องน้ำตาล
อ๋อสีส้ม
อันนี้น่าจะของลุงนะมั้ง
อุ้ยไหนกิน เออของพี่นุ่น
น่าจะใช่แหละ
ใช่ไหมใช่
เพราะว่าดูสีก็ข้นเนี่ย
อันนี้ของหนูอันนี้ของพี่ แม่นปะ
แม่
โอเคไปเอา
ปะ เดี๋ยวเราไป
เดินทางครับเดินทาง
ดีแล้วเขาห้องนั้น
เป็นคือสิเจ็บท้องนี่มันเป็นคือสิท้องเสียนี่แหมเออ
เออเป็นอืดๆเป็นยังไงข่อยก็ยังอืดท้องอยู่ตอนนี้
เป็นคือสิเขาจะห้องน้ำอยู่ตลอด
เขาแต่ก็บ่ได้ไอ้นี่ได้ข่อยมีแต่เหี่ยวก็เหี่ยวออกน้อยหนึ่ง
เป็นคือสิปวดท้องอยู่ตลอด
เนี่ยนี่แหละแล้วกลับบ้านตื่นเต้น ปกติเฮากลับแบบว่าบ่
เต้นพี่ตาน่ะเข้าห้องน้ำ
เออพี่ตานะเขาน้ำตื่นเต้นนะกลับบ้านทั้งๆที่แบบว่ากลับบ่อยแล้วพี่น้องบ้านนะกลับบ่อยมากปีนี้
เข้าห้องน้ำตลอดเด้อ เออครับ
แต่ว่าบ่เคยได้กลับเด่นสงกรานต์มีแต่กลับธรรมดาเนาะ
ได้กลับบ่ได้กลับช่วงเทศกาล
เทศกาลนี่ว่าจักสิว่าหลายปีได้ได้บ่ได้เล่นสงกรานต์อยู่บ้าน ตั้งแต่พุ่นแหละ หาหกปีพุ่นแหละบ่ได้เล่นสงกรานต์เมื่อแต่ปีใหม่นะเขาดาวนะแต่ว่า
แต่ว่าสงกรานต์บ่ค่อยได้กลับเนาะ
สงกรานต์บ่ได้กลับเออแม่น นี่ได้กลับสงกรานต์
บ่ค่อยได้กลับสงกรานต์จักเทื่อ
ไปนี่ที่อยู่ฟ้าแป้งสาวเราก่อนนะครับ
จ้า <laughs> ดูไม่อยู่
เอา
เอามาดูกันมาดูสิได้อยู่เจ้ามือเนาะอย่านะเรามีธุระบ่หรือว่า
ไว้โอกาสตอนนี้เด้
เดี๋ยวจะหาวิธีอันนี้ก่อนบ่ให้ดูกลับก่อน <laughs> อยู่ด้วยกันไปดนๆ
ตายแน่ตรงไหนครับ
จ้า เอาเดินทางต่อสิฮอด สิฮอดช่องเมกนะ
เป็นไง
เดินดีนะ
โอเคเพื่อนพี่น้องฮอดด้านก็มีปัญหานิดนึงนะ แต่ว่าก็เฮาก็สิเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮอดร้านแล้วพี่นุ่นกับร้านไปแล้วแบบนี้เนาะ ตัวคุณไปตอนใดพวกเนี่ยถ้ามาแต่คุยอันนี้พี่นุ่นกับน้องน้ำตาลไปก่อนเลย
ไปไปมันมันอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
<laughs> ถ่ายคลิปไว้ก่อนโอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้เดินทางกลับเลยเนาะ เปลี่ยนใส่ซิม เบิดเงินหลายน้ำซิมนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดินทางเข้าสู่บ้านต่างหลัง พี่ไปแล้วเนาะพี่แล้วปั๊มกับรถลุงกับลุงไปเลยเนาะ น้องน้ำตาลกับพี่นุ่นก็ไปก่อนนะไปปะสาวสกอยนะ คนเดิมได้แหละอู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อยากนึกตอน อ่าวันที่เก้าที่สิบเนาะที่สิบเอ็ด บ่อยากนึกเลยคนนี่ แน่นเลยนะ อ้าว เออพี่มาแล้ว
ถามคนนั้นให้หน่อยดิเขาเอาหมาข้ามอ่ะ
ฮะ
ถามคนนั้นให้หน่อยดิเขาเอาหมาข้ามอ่ะเขาเสียอะไรป่ะนั่นน่ะ
คนไหน
เสื้อยีนนั่นน่ะ
หนูก็บ่เห็น
เสื้อ น่ะเขาอุ้มอยู่ตัวเล็กน่ะเสื้อยีนน่ะน่ะ เย็นเย็นตาน่ะเดินมาทางนู้นน่ะ
อ๋อ พี่ให้หนูไปซาสกอยไปถามว่าเขาจะเอามาค่ะไหน เอาเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะ สิทันก็อยู่ว่าอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซาสกอยโทรหาเอื้อยโทรไปตะมาแต่แม่นก็นึกว่าบ่ก็นึกว่าย่างมาแล้ว คือจะย่างมาแล้วคือบ่ฮอดจักเที่ย อ๋อ เขาเจ้าของลุงเราบ่ได้อันนะ
แต่ซิมไม่ได้เลยเปลี่ยนซิมเลย
พาสปอร์ตโดดเสียเงินไปซื่อๆนะ
เออเสียเงินหลาย พาสปอร์ต
เหมือนเฮามาเสียหน้าร้านนั่นแหละเนาะ ก็เสียเงินหลายปกติกว่าปกติ
ปกติมันก็บ่ได้เสียหลายแต่ว่ามันพาพาสปอร์ตมันเบิดอายุ
เออปกติบ่ได้เสียนะ เออ
ถ้ามาเที่ยวหน้าก็ต้องได้ไปต่อใหม่
แม่นมันเอาต้องต่อใหม่ต่อใหม่เนาะ
ไปต่อ
ต่อใหม่ตลอด
บ่ต่อก็มาบ่ได้อีกแล้วรอบรอบนี้นำมาบ่ได้
เออ
เออคันบ่ต่อนี่รอบต่อไปเข้าบ่ได้
บ่แม่นแล้วเพิ่น
บ่ได้เออ ถามเขาเมื่อกี้นี่
โอ้ ต้องต่อแล้วพาสปอร์ตเนาะ
เออ
มันบ่ได้อยู่ได้เฮิงไงพาสปอร์ตมันบ่คือพาสปอร์ตคนเนาะอันที่เฮาก็บ่รู้เนาะเพราะว่าพาสปอร์ตรถกับพาสปอร์ตคนมันบ่ได้เหมือนกัน
เออเราก็บ่รู้ว่าพาสปอร์ตรถมันเขาให้ใช้ได้จักปีจักปี
เออเออมันใส่ได้เท่าใดเท่าใดเนาะ
คันเขาบ่คันเขาบ่มาอันนี้คันเราบ่ไปยื่นเขาเราบ่รู้
แม่
เราก็ยังบ่รู้เดะค่ะคันเราบ่ไปยื่นบ่รู้ว่ามันสิเบิด
เออ ก็เลยกลายเป็นภาษาไปหน่อยนึงเนาะ
ก็เลยต้องรอ แล้วก็เสียเงินหลายพร้อม
<laughs> เสียเงินได้พอใครจะอยากเสียเงินเลยเติร์ดเติร์ดรู้สึกเสียเงิน ไปเชิญพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะ ของเขาเต็มโหลดบัตรนี่ <laughs> ขาเมื่อของเต็มโหลด
บ่มีว่ายามใดสิบ่เต็ม
เออบ่มีว่ายามใดสิบ่เต็ม
นอนละเต็ม
อันไหนโทรศัพท์
อยู่ค่อยๆดิ
เออดื่มเอาแต่ละสักให้ลูก
เอาคอยนุ่นโทรหาไม่เจอ
เออโทรไปก็ไม่รับสาย
จะเอาดูดูว่า
<laughs> อยู่ใกล้คอย
เน็ตเข้าไหมอะไรไหมให้เขาทำให้
ในถุง
เอากลับบ้านด้วยบ่หรือว่าแบกกินข้าวบ่หิวบ่
หิวข้าวไหมหิวข้าวก็แวะ
ลุงก็กินข้าวกินยาไงตรงไหน
ถึงแล้วถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้ว โอ้เห็นหน้าเขียวสะอุ่มเนาะ
เออเยอะดีเว้ย ต่อกำลังจะกำลังจะถอกบัว
เมารถบ่ล่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวก็ได้เห็นบ้านแล้วครั้งแรกของน้องน้ำตาลได้เพิ่นมาได้เห็นบ้าน มามีแต่น้องมีแต่น้องชายได้มา จนเพื่อนเดียวเพื่อนแม่เดียวเฮ้ยจังได๋มา
ว่าแล้วบ่เป็นคนตกบ่วะทางเนาะมืดมืด
เนาะฝนสิตกเนาะ
เออก็ยังคนจะตก
ตกมาดับฝุ่นถนน
ใช่แล้วให้มัน ไม่มีฝุ่นเลยโอ้โหถนนสุดยอดจริงๆเลย
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
ไงงอก
อืมเราพาน
เขาเจ้าสิได้เกี่ยวข้าวหน้าแซงอีกแหละ
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเนี่ย นะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีหมดแต่ไม่รู้ว่าเนื้อมันก็
เห็น
มาทำมันมี
เห็นนาปังเนี่ย
แต่ส่วนส่วนเออส่วนมากมันจะเป็นข้าวเหนียวเยอะ
นาปังเนี่ยนะ
ใช่ ข้าวเหนียวเยอะ
สามศูนย์หก
ฮอดแล้ว เย้ถึงบ้านแล้วดีใจปะ จะได้เห็นบ้านแล้วอุ้ย โอ้ยโทษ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 
นั่นอ่ะเอ้ย
ฮะ
โทรศัพท์น้ำตาลน้ำตาลยังไม่ได้เอาเลย
อ้าวหนูเอาไว้ไหนอะ
ในนี้
ในรถอะ เดี๋ยวเราเดินข้ามเนาะ
โอ้กูคือเมื่อยเลย นั่งท้องอยู่ได้หรอนั่ง
เอ้ยถึงแล้วตามบ้านตั้งหลัง
อยู่ก็
อืมสาวก๋อยยกของ
คนในบ้านเลย
<laughs>
อะไร
ปึ๊บ
นิดนึง ตอนจะถึงอ่ะ เมา ฮะ
เดี๋ยวดูเยอะ
อืม หมดยัง
ยังยังมีถุงเล็กๆ
อืม
อันนี้อะไร รองเท้าใครนี่ น้ำตาลนะ หักปะ
เฮ้ยโอ้ย จาม
อืม มักตก
ไม่มีเรา โอ้ไม่มาอย่างนี้ไม่ได้กินมันเลย
จะมาได้มาได้กิน
เอาแกวัว
ยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาไปเปรี้ยวนะ ลองดู
เดี๋ยวเขารออันนี้กันเนาะรออันน้องอันมาดับ
ฟ้าตกบานเสร็จแล้วหนูโทรไปใหม่
อ่าฮะ ก้อย
เอ๊ะอ๋อ
แกะสละ
เออผีดื้อผีได้บริกินว่าแก๊
มันเป็นเงินเงินหัวไงไม่รู้เนาะแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย
เออ นึกว่าแผ่นดินไหวมันหายหัวรู้แต่สิอ้วกแหม
มันมันเป็นอันนั้นไงมันสะเทือนตั้งแต่แผ่นดินไหว
เป็นวินวินวินเวียนใจหรอก เมารถ
โอ้ ไม่ใช่ รถแช่เวิร์ดหรือเปล่า
แต่ตันว่าตันได้กลิ่นอยู่
เออ
ได้
เออ
เริ่มเปียก
ได้กลิ่นเหมือนไอเนี้ยเค็มๆนี่แหละ
ไปเมื่อข้าวเน่า
ไง
อืม
อืม
สละ
จำเยอะ
โอ้มา อินปอร์ตมาจากใต้เลยนะเนี่ย
อ่า
อืม พี่บีของฝากพี่บี
พี่บีเอามาฝาก อืมว่าจะกินบนรถไม่ได้กิน
เลยกลับมากินหอดบ้าน
อืมมัวแต่หลับสาวสก้อยมัวแต่หลับ ตาม
แกงเนาะ
อืมอืมอุ้ย ตกใจ
ลูก
เดี๋ยว เสียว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  มันหลุดหมดแล้วนะนะก่อย
นี่บ้านเธอนี่
มีเพลงจะเปิดได้เหรอก่อย
เพลงนี้น่าจะได้อยู่
ไป พักเบรกสาวๆพักเบรก เออสู้คนแก่ไม่ได้ สู้คนแค่ไม่ได้
เบาก็ได้เบาแบบว่าบ่ให้นะ เบรกไว้ก่อนนะ
เขามีงานเหรอ
หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ ไป เก่งก็หลุดตูด
นี่ไงบ้านน้องน้ำตาล
อ๋อ
นี่ลาบ้านจ้ะ ไปขึ้นบ้านเหรอ เอาบ้านนะ โอ้แล้วมัน อะไร ปีใหม่มัวแต่ตำสมตำจะมารับโทรศัพท์เอื่อยทำไมพี่น้องเลย
เออ ขายดีโอ้โห ลูกค้าเพียบเลย
ลูกค้าจนแบบว่าผมมีเวลาทับโทรศัพท์ โทรหากับว่าห้าม
โอ้โห ลูกค้าเพียบเลย
ค่ะแต่วันนี้แจกฟรีนะคะ
โอ้มันน่าดูกันอะไรแจกพี่
อ๋อ
มาแล้ว ใช่เอิญบางอันบอกว่าเป็นคนของ
อันเนี้ยเออเอามาอันแหละแต่ว่า ไม่เห็น บ้านนี้
อันนี้ยังอีกทงหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวหัวหอย
หืม
หอยเอาเอาโค้ก เออก็มีมีแม่มาเซอร์ไพรส์ปีใหม่บ่พอบอกหรอจ๊ะบอกเกินไปแต่เมื่อกี้นี่
เออ ยัง พี่มีของมาเซอร์ไพรส์ปีใหม่ด้วย
พี่ตาน้ามีเขามาเซอร์ไพรส์จ้ะ
หนักหน่อยนะ
หนักเลย
โค้ก
นานรู้ได้ไง
เขาจะบอกโค้กโค้กอยู่ไง
เมื่อโคก
ของแต่แต่เอามาเอายังนั่ง ตำหุ่งเหรอ หากันเนอะฮะหา
เบรกกันปะ
อ้าวไปเอาของนี่ของเจ้าข้าวไปที่ปลาดุ้งนะดุ
สวัสดีปาลู
เออบันไดคอแม่เพิ่นฝากมาให้
เออ <laughs> โอ้โหกางเกงนี่สลิมไปไหนเนี่ย
ย้อนฮะไปค้นของอยู่ฝั่งเออไปค้นของ แทนก่อนนะป้าไปกินเองเรื่องไว้เมื่อยแห้งแล้ว
เออผอมลงนี่ จำไม่ได้เลย
ไป
เนี่ย
เออผอมเยอะไปโดนตอนไหนมา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี สบายดีเด้อ
อืม
ไป ลุงบอกลุงมาตั้งนะ สวัสดีค่ะเนท สวัสดีป้าลุงนะดู สวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุงมั้ง
สวัสดีปะลูก
เออระวังเตาลูก
สวัสดีค่ะป้าเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ตาเออป้าตา
พี่พี่ใครจะเรียกป้าเรียกพี่ตัน
สวัสดีค่ะ เออเรียกพี่ก็ได้
สวัสดีค่ะพี่ตัน
สวัสดีค่ะก่อน
ไม่ยอมแก่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
อืม
เดี๋ยวฟังเบรกก่อน คุณได้ค่ะ แทนแทนแทนเลย
ตีกูหันเลยวันนี้มาไปดีเด้อเนาะ
เดี๋ยวมันคนน้อยที่นี่แต่ว่า
อะไรจะคือมาก่อย เดี๋ยวว่าไอ้สัง
อ้าวไม่อยากให้มาติคือ
บ่เห็นบ่
บ๊อบบี้น้อย
นี่บ๊อบบี้น้อยบ๊อบบี้น้อย
อันนี้ตา
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะมั้ง
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
แต่ว่า
กำลังอาบน้ำอันนี้จะมาจะกลับมานี่เลยวะนี่
อะไรอามน่ะ ฮะ
ฮะ
กลับมานี่เลยวะ
เอามือนี้เลย
เออเบาไป กลับเลยบ่
เครียดเลยเหรอพอบอกกลับวันนี้เครียดเลยเหรอคิ้วขมวดเลยโอ้โห
อืม แนวคิ้วขมวดละสิกล้าไปคิ้วขมวดละ
อืมโอ้คิ้วขมวด
ถือเรียบตัวเองบ่หนาฮะ
เครียด
อืมหากระตัดเด็ด
เอ้ย ถือเรียบตัวเองล้างมือเด้อเด้อ
เก่งเก่งเลย
อืม จับหลานล้างมือแล้วเหรอ
ล้างแล้ว
ตอนไหนวะ
ก็เดินไปล้างเมื่อกี้ไง
อืม
ว้า
มือเด็บเนี้ยฮะโอ้ขูดหญ้าตัวเอง
เอาหาว
เล็บเล็บงามงาม
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ยุ่งกิน
ยุ่งกินมั้นี่
โอ้กำลังจะถามเลยอะไร
ป้าจะปล่อยให้ดูยุ่งกินดุปานนี้
เอานอนหมู่เดียวกันก็บอกอดกับนี้เขาเปิดออกเปิดเขาเปิดเขาเปิด
ป้าคือบทจะนอนแต่เจ้านอนแต่แต่คนนอน
เออ
อีแม่น้องมานอนน้ำข่อยเขากัน
เด็กน้อยเขาเปิดออกเปิดเขาก็ยุ่งเขาไปกินนะ เฮ้ย เฮ้ย
ว่าโทคิดว่าจะสิมาคือว่ามาช่วงสงกรานต์
ก็นี่แหละสีหอดแหละ
หอดมือมันเท่านั้น
อ๋อ
อยู่หอดมือเอาสิ
รถติด รถติดไปมาสองสองกัน
ก็ได้มาเบิ่ง
นี่เขาก็เด่นกันแต่โมเมนต์บอกเห็นเคยเขาสาถ่ายคลิปถ่ายเกือบลงค่ะ
มาเลย
เขาเด่นกันแต่โมเมนต์บอกสาหนับสาหน้า
ประเด็นแต่พวกซุกวันนี้
อ๋อ
ตาเป็นไรอะ
เจ็บตา
อ๋อเจ็บแต่
ยังไม่หายเหรอตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะนะ
ดีขึ้นนะแม่เด็กน้อยบ้านเขาสองเดือนเป็นเนาะ
โดนเลย
โดน แต่ว่า เขาบ่เอายาให้อยู่บ้านเขาก็เพราะว่า เด็กน้อยเขาบ่หยอดยาให้คันบ่ได้ห้าเดือน
อ๋อเขาบอกบ่หยอดยาให้
เออมันเข้าเอง
มันต้องมันยาเฉพาะสำหรับเด็กหน่อยคุณบ่
อ่ะโนมีอยู่บ้านเนาะแต่ก็คือหู
อ๋อ เออ
ยามกลางคืนหั่นหุ่งกว่านี้ตาค่ะ
เออ
หุ่งแบบว่ามืดน่ะนะ
เออนางใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ่า ยังขึ้นมาแน่นอนเด้อ ให้อุ
บอกกลางคืนหายบ่สอบอ่ะ
บ่บ่บ่สอบ่ให้ให้ต้องให้อุ
เออหายหายอุ้มโอ้โหหาว
โอ้หาว สองหาวแล้วนะ
เออ
เหลืออีกหาวเดียวสามหาว
ได้เป็นเด็กเป็นเด็กแซ่บหมอ
เออ
มา
อุ้ย
อุ้มจุ่มมั่ม
แฮะเด้อ
ก่อยไม่อาบน้ำแต่เมื่อวานไงเออ
อาจุ่ม
โอ้ย
สวัสดีครับ
มารถคันเดียวกันบ่นี่
มาคันเดียวกันมาเขาย่างมาก่อน
ว่าจะตีตัวนอนบนหลังคาลุงก็ไม่ใส่สแลน
มาเบิ่งคนหน่อย
เออ
อ่าคุยอะไรกันเหรอคุยกันเหรอคุยอะไรกันเหรอ
แล้วบ่เอาแล้วมันเนาะ
ปะเฮาจะได้ไปกินข้าวแล้วบัดนี้
อืมไป
หิวข้าว
หิวข้าวญาติก็กินปิ้งไก่ไปใหม่หนึ่งเลย
ป้า
โอ้ไว้หิวแห้ง
เห็นไหมเขากำลังต
บ่ไหวบ่
ไป
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับรอๆมาเอ่ยถือให้อ่าถือให้ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้หลายของเด่นไผซื้อมาให้ อายังอายังนะซื้อมาให้
อะไร
อานุนโอ้ มาแห้งบ่นี่ โอ้มาแห้งแล้วป้าผมเนาะ
เออ
อ้วนแห้งป้อตันพอดี
ของไผของไผ
ต้องไปสื่อไหน
ท่านบ่เว้าท่านบ่เว้าดีๆมาให้
เอออานะ
เออ
ท่านบ่เว้าดีๆมาให้เว้าดี
อา อารุณ
อันนี้
อารุณโออารุณซื้อให้
อันนี้ยา
คนอ่านกับน้องนี่ของน้องนิวใหญ่ใหญ่
ของมันนี่คือสิเฮ ยิ่งเมื่อฮะ
สูบลมของน้องนิวไปสูบลม
แต่อันนี้เนี่ย
เอ
อ้าวหนัก
อนี่ ของน้องก็นักอดีตเด้อของน้องเด้ออ่ะอ่ะลองยิงมันเด้อลองอ่ะลองยิงเด้อ
มันใหญ่เกินโต
เด้อ
ใหญ่เกิน
โอ้โอ้ยิงใส่สมศักดิ์ เออใช่สมศักดิ์ไปแล้ว เอออ่ะ อ่ะ เอ้เพื่อนพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อนเนาะเมื่อย เดินทางมาแต่ เมื่อคืนนี่สามทุ่มออกจากบ้านสามทุ่มหอดบ้านก็พอดี
ป้าของยิงแห
สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมง สำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนพี่น้องขอมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๋อยอ่ะบ๊ายบายนะละลอยยิ้มละลอยบ๊ายบาย